เดี๋ยวเราจะมาทายกันนะ นักเตะที่ขึ้นต้นด้วยตัว C ชื่อก็ได้นามสกุลก็ได้มา challenge น้องๆจากมสงขลานครินทร์กันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าจะมีความเก่งกาจเรื่องของฟุตบอลมากน้อยขนาดไหนครับและชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อฮาร์ดี้ครับ
ชื่อนายครับ
โฟนครับ
ชื่อก๊อฟครับผม
โอเคสี่คนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทายกันนะครับเริ่มที่พี่แล้วกันนะพร้อมคันโตนา
คาฟู
คาร์ลอสครับ
คูคูเรย่าครับ
คาซิยัส
กาซิยัส
คริสเตียโนโรนัลโด
คุนย่าครับ
คริสเตียนอีริกเซน
เชสฟาเบกัส
เจนโอเค
คาวาเคาครับ
เช็คครับ
คาร์ลอส อาเวล่าเออ
คาร์ลอสอัลเบโต
คาริกครับ
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งนะโอเคเหลือสามคนโอเคอ่ะ
คานาวาโร่ครับ
ลีคัตเตนโม
ลอฟตาชีครับ
คนได้โคนี่
คูตินโญ่เลยครับ
นะโอ้ยมันยังได้เว้ย
โคปาเมอร์
คริสเตียนอีริกเซน
คริสเตียนนอร์การ์ด
คานาวาโร่
ทำไหมคานาวาโร่ ทำไหมทำไหมโอเค อ่าไปหาดิคริสเตียนวารอดตัวนะเมื่อกี้คริสเตียนวาใครใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะช่วยตอบผมนิดนึงว่าคริสเตียนวาคือใครนะโอเคพร้อมเซซ่าอัสปิลิกุเอตา
คริสเตียนพูลิสิต
คัลลัมแม็กมานามาน
คารัมฮัสสันโอดอย
เออคริสเตียนพูลิสิต ทำไหม ไอ้ยายอมยอมยอมนึกไม่ออกโอเคผู้ชนะ คือน้อง
ก๊อฟครับผม
น้องก๊อฟโอเคขอบคุณน้องชายด้วยนะครับเป็นฝ่ายที่ชนะไปเดี๋ยวรับของรางวัลจาก FC Online นะสุดท้ายครับอย่าลืมนะทุกคนนะวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับก็จะมีการเปิดรับสมัครในทัวร์นาเมนต์ที่ชื่อว่า StudentCup สองพันยี่สิบห้า นะครับทั้งนักเรียนแล้วก็นักศึกษามหาลัยใดก็ตามนะครับที่คิดว่าคุณมีฝีไม้ลายมือในการแข่งขัน FC Online ที่เก่งกาจอยู่นะมาสมัครการแข่งขันในรายการนี้กันนะครับคุณอาจจะเป็นสุดยอดนักแข่งของ FC Online ในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ